สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันอังคารที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BOON NEWS ผ่านทาง Facebook BOON NEWS และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะ รวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยบทที่ว่า ไม่มีอะไรสู้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไร ล้วนมีอุปสรรคทั้งนั้น เหมือนการขึ้นภูเขา แต่เชื่อไหมว่า เขาสูงไม่เกินเข่าของเรา อยากจะรู้ว่าเข่าของเราสูงแค่ไหน ให้เดินไปถึงยอดเขา แล้วจะรู้เองว่าภูเขานั้นอยู่ใต้เข่าของเรา อุปสรรคมีไว้ให้ข้าม ภูเขาสูงสูง เขาข้ามมาด้วยเข่าที่สูงแค่ศอกเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะสู้ความตั้งใจจริงของเราได้ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญแรกในวันนี้กันนะคะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ พร้อมทั้งจัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่
กาสา
20 สิงหาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
ข้าพระพุทธเจ้าประการในอดีตการที่ล่วงลับไปแล
ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีคณะสงฆ์และสาธุช้นจากทั่วโลกมาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้
ว จะนับจะประมาณมิได้
โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชชาโพ
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์
พระพุทธเจ้าขออาราธนา
นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ
ทานบารมีศีลบารมี
โดยนำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่
เป็นตำแหน่ง ที่หยุดใจของเรานะจ๊ะ
7 ตามหลักวิชา เพื่อให้ใจของทุกท่าน
ตรงนี้สำคัญ
มีความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
เพราะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรานี่แหละ
จากนั้นคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
พุทธังภะคะวันตังอภิวา
ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
เท
เพื่อบูชาพระรัตนตรัยเนื่องในวาระพรรษาแห่งการบรรลุธรรม
สวากาโต ภะ คือปฏิสัมภิทาสี่
ซึ่งเป็นการจุดครั้งแรกในพรรษานี้
วิโมกข์แปด
โดยคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
และอธิ
พร้อมทั้งได้ร่วมกันอธิษฐานจิตตั้งผังสำเร็จ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ของคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นพระครูปลัดสุวิทย์
เดี๋ยวก็
สุวิชชาโพ
ใจก็หล่นลงไป
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์
มีดวงใสๆลอยจักษุทั้งมังสจักษุ
ก็ได้เมตตานำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อเพื่อกลั่นกาย
ทิพย จักษุทิพยจักษุ
วาจาใจ
ปัญญาจักษุปัญญาจัก
ให้บริสุทธิ์ผ่องใส
คุณยายของเราก็เข้าไปถวาย
และได้อ่านทบทวนโอวาท โดยมีใจความโดยย่อว่า
ในภาพประวัติของวัดเธอจะเห็นภาพหนึ่ง
อานิสงส์ของการจุดเทียนใจในช่วงเข้าพรรษา
ที่ยายเข้าไปถวายของ
บนสวรรค์ก็มีการจุดเทียนทิพย์บูชาพระรัตนตรัย
แล้วก็มี หลวงพ่อครูไม่เล็ก
ส่วนในเมืองมนุษย์เราก็มีการจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
ท่านร่วมกับยายคือท่านต้องช่ วยยกของช่วยยกอะไร
เพื่อบูชาพระรัตนตรัยกันตลอดทั้งพรรษา
แล้วก็ถ วายร่วมกันกับยาย
ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
แล้วหมู่คณะที่ใกล้ชิดก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นแหละ
ที่เราทำกันมาทุกปี
หลายท่าน
การจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยภายในพรรษา
ก็ได้ถวายของ คุณครูไม่ใหญ่
เพื่อทำความสว่างไสว
จำได้ว่าพอถวายเสร็จ
และเป็นสัญญาณให้รู้ว่า
เหมือนกับว่ายายจะ
พรรษานี้
พูดอะไรเบาๆ
คือ พรรษาเศรษฐี
ตอนถวายกับคุณครูไม่ใหญ่
มีอริยทรัพย์ภายใน
แต่เสียงก็เบาๆ ฉันก็ได้ยินไม่ชัด
วันนี้นะคะก็เป็นเทศกาลเข้าพรรษาด้วยและวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ทางวัดได้เปิดโอกาสให้เราได้มาจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยนะคะซึ่งรู้สึกดีใจที่ได้รับการเป็นตัวแทนในครั้งนี้ที่มาจุดในวันนี้เป็นวันแรกนะคะซึ่งเป็นบุญใหญ่มากจริงๆ พอดีวันนี้ก็มีอุปสรรคนะคะเพราะว่ารู้สึกปวดหัวค่ะปวดหัวแล้วก็เหมือนจะไม่ไหวแต่ว่าด้วยความว่ารู้ว่าวันนี้เป็นวันบุญใหญ่จริงๆแล้วก็มาแล้วก็ปลื้มปิติใจรู้สึกความเจ็บป่วยที่มีอยู่ก็รู้สึกหายไปเลย <laughs> มีแต่ความปลื้มยินดีนะคะที่จะได้บุญใหญ่นี้ก็ในช่วงเข้าพรรษาปีนี้ก็ตั้งใจที่จะสั่งสมบุญใหญ่เนาะไม่ว่าจะบุญทุกบุญที่เกิดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็ตัวเองก็จะนั่งสมาธิเยอะขึ้นปกติก็นั่งสมาธิทุกวันอยู่แล้วในโครงการง่ายแต่ลึกนะคะก็คิดว่าตัวเองจะพยายามสั่งสมบุญทานศีลภาวนาให้มากมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะแล้วเราก็อยากจะมีเงินมาทำบุญมาช่วยงานพุทธศาสนาเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะคะก็รู้สึกปลื้มปิติใจที่ตัวเองได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ก็อยากให้บุญทุกอย่างที่ทำเนี่ยบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโยเนื่องในวันธรรมชัยนะคะก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาวเป็นอยู่เป็นเนื้อนาบุญให้เราเป็นตำนานและเป็นผู้นำในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้วก็ขอวิชาธรรมกายขยายไปทั่วโลกและให้ชาวโลกพ้นจากความทุกข์ยากลำบากนะคะพ้นจากภัยในวัฏสงสารนะคะค่ะก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะสาธุ
ก็มีความสุขทุกๆครั้งค่ะที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะ มันได้เป็นการเขาเรียกว่าเติมพลังเติมกำลังใจค่ะให้เราสามารถที่จะไปประกอบหน้าที่การงานอย่างมีความสุขแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะแล้วเวลาเราทำงานอยู่ข้างนอกค่ะมันก็อาจจะเจอเรื่องราวเยอะแยะนะคะมันก็อาจจะเครียดนะคะกังวลแล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวค่ะพอที่เรามานั่งสมาธิที่ไรค่ะมันเป็นการทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็มาเห็นเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะเขาปฏิบัติธรรมกันเขาตั้งใจปฏิบัติธรรมกันเราก็ยิ่งมีกำลังใจมากขึ้นค่ะว่าเราน่าจะต้องพยายามนั่งธรรมะให้มากๆนะคะเพื่อให้เราเองก็จะได้มีบุญเยอะๆทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ดีใจเป็นพิเศษค่ะที่ได้เป็นตัวแทนนะคะในการจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะในช่วงของเข้าพรรษานี้ด้วยค่ะในช่วงเข้าพรรษาค่ะก็เป็นอะไรที่เป็นบุญพิเศษค่ะ โดยส่วนตัวก็ถือศีลแปดด้วยแล้วก็เลยอยากที่จะปฏิบัติธรรมถือโอกาสเข้าพรรษาแล้วก็เข้าถึงธรรมไปด้วยนะคะแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคณะสงฆ์แต่เราก็สามารถที่จะจำพรรษาอยู่กลางใจของเราได้นะคะต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะคะด้วยความรักแล้วก็เคารพนะคะก็ขอให้บุญทุกๆบุญค่ะที่ลูกตั้งใจสั่งสมมาค่ะลูกกราบขอนอบน้อมบูชาธรรมขอให้คุณพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะคะแล้วก็หลวงพ่อได้ออกมาเป็นร่มโพร่มไทรเป็นกำลังใจให้ลูกๆโดยเร็วนะคะสาธุค่ะ
ธรรมอุทยานเขาชะเมาแดนธรรม ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนโลก ได้จัดงานบุญทอดผ้าป่าสร้างทุกสิ่งค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์พร้อมด้วยท่านประธานผ้าป่ารวมถึงท่านเจ้าภาพ และนาคธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการบวชพระทุกเดือน ได้เดินเวียนประทักษิณและอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับท่านประธานผ้าป่าได้แก่กัลยาณมิตรจำนวน กัลยาณมิตรรุจี กัลยาณมิตาพร้อมครอบครัว โดยมีพระรณชัยรณชโย เจ้าอาวาสวัดธรรมวิเชียร จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นนาคธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการบวชพระทุกเดือน ได้ประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง ที่ได้ทำผิดพลาดล่วงเกิน ทั้งกาย วาจา ใจ ให้เป็นอโหสิกรรม พร้อมกันนี้ผู้ปกครองก็ได้มอบบาตรและผ้าไตร ให้แก่นาคธรรมทายาทเพื่อประกอบพิธีอุปสมบทต่อไป ก่อนที่สามเณรทั้งสองรูปซึ่งเป็นลูกหลานชาวระยอง จะได้มากล่าวสุนทรพจน์ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้มีบุญที่ได้ร่วมสนับสนุน และให้กำลังใจสามเณรได้ศึกษาพระบาลี ต่อมาเด็กหญิงนิตากัลยาณมิตาเบโร ได้เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า เป็นภาษาบาลีและไทย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายระฆัง โดยมีกัลยาณมิตรกิตติเวช จิตโรจน์รัก และกัลยาณมิตรอาภรณ์ ปัญญาวุฒิพงศ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรธีราพันธ์ กัลยาณมิตรจันทิมา กัลยาณมิตตา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรณัฐนา บุญเข็มกลัด และกัลยาณมิตรดวงพร ปิ่นธนรัตน์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสายชนต่ายนิน และกัลยาณมิตรธงชัย มุลิ พร้อมกันนี้ คณะประธานพระป่าและท่านเจ้าภาพ ก็ได้น้อมนำปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ โดยปัจจัยเหล่านี้จะนำไปสร้างขยายธรรมอุทยานเขาชะเมาแดนธรรม ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนโลกแห่งนี้ต่อไป เพื่อเป็นศูนย์รวมใจของสาธุชนและเยาวชน ในการสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานีได้จัดปฏิบัติธรรมพิเศษ เนื่องในเทศกาลวันแม่แห่งชาติ ณ ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานีได้จัดปฏิบัติธรรม เนื่องในวันแม่แห่งชาติ โดยมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ บางครอบครัวมาทั้งบ้าน ได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งได้รับฟังธรรมอันทรงคุณค่า จากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานกับการรับฟังธรรมะและดีใจที่ทางศูนย์นะคะ ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ และที่สำคัญระหว่างเข้าร่วมปฏิบัติธรรม ถือเป็นช่วงเวลาที่ได้สั่งสมบุญ ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกับเพื่อนกัลยาณมิตร ซึ่งทุกท่านต่างก็ตั้งใจจะกลับไปปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย เพราะสมาธิทำให้จิตใจของเราสงบมากขึ้นค่ะ จังหวัดปทุมธานีจัดโครงการครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายอดิเทพ กมลเวช รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนางพิมวรัตน์ รอดจิต ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี นางรัศมาธารีเกต วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี ผู้แทนส่วนราชการและประชาชน เข้าร่วมโครงการจำนวน 50 คน ณ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ 4 วัดสวนมะม่วง ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งโครงการนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูปทุมภาวนาพิสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดสวนมะม่วง ในการจัดปฏิบัติธรรม ซึ่งคณะกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม ในโครงการครอบครัวอบอุ่นด้วยพระธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ระหว่างวันที่ 18-20 สิงหาคม เพื่อร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามแนวทางหลักสติปัฏฐาน 4 ที่ผู้เข้าอบรมจะได้เจริญสติ ด้วยการนั่งสมาธิ เดินจงกรม เจริญวิปัสสนากรรมฐาน และรับฟังการบรรยายธรรมจากพระวิทยากร เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้ปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 91 พรรษา เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดอบรมความดีสากล 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย และบทฝึกห้องเรียนแห่งความดี 7 บทฝึก ให้กับนักเรียนโรงเรียนนาบัววิทยาจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนนาบัววิทยาอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ได้จัดอบรมความดีสากล 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย และบทฝึกห้องเรียนแห่งความดี 7 บทฝึก ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 173 คน โดยได้รับความเมตตาจากพระอัครวิน วรินโท หัวหน้าโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคเหนือ ชมรมพุทธศาสตร์สากล พร้อมด้วยทีมงานผู้ประสานงาน โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคเหนือ ได้เป็นวิทยากร ให้ความรู้และนำน้องๆทำกิจกรรมเวิร์กช็อป 5 ห้องชีวิต และบทฝึกห้องเรียนแห่งความดี 7 บทฝึก โดยน้องๆนักเรียนทุกคนต่างตั้งใจร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะได้รับทั้งความสนุกสนานและความรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้หลักธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการฝึกฝนตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดี ซึ่งจะทำให้ต้นกล้าแห่งศีลธรรม ปลูกฝังอย่างรากลึกลงในใจนักเรียน ให้เป็นคนเก่งและดี มีศีลธรรมต่อไปในอนาคต คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราจะได้ไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม ถวายเป็นกุศล บูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ภายในงานกัลยาณมิตรทองแววโตพิทักษ์ เป็นประธานบุญพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนกัลยาณมิตรปิยวรรณ ญาณสิริกัลยาณมิตร เยฮาเอ็มฟันเวกเบรก และกลุ่ม NL 072 คือกัลยาณมิตรจำเนียนเฮ่งซุน โดยมีตัวแทนคณะเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรมถวายเป็นกุศล บูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และถวายพวงมาลาที่หน้าแท่นบูชา คือกัลยาณมิตรปิยวรรณ ญาณสิริ จากนั้นเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม และพิธีทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรอุทิศส่วนกุศล และพิธีกล่าวคำถวายมาตกะภัตตาหาร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี กล่าวคำถวายผ้าไตรอุทิศส่วนกุศลเป็นภาษาบาลี และกัลยาณมิตรประยูร เจียนรำ กล่าวคำถวายผ้าไตรอุทิศส่วนกุศลเป็นภาษาไทย ส่วนกัลยาณมิตรเทพีนุสายรำ กัลยาณมิตรจอห์นฟันเดอร์ฮุก เป็นเจ้าภาพถวายมัตตกะภัตตาหาร อุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ โดยมีกัลยาณมิตรปิยวรรณ ญาณสิริ เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นภาษาบาลี และภาษาไทย ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญข้าวสาร สำหรับพิธีกรรมภาคเช้า คณะสงฆ์นำโดยพระสิปภาพพรหมสโร ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะประกอบพิธี กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา เริ่มด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประ พิธีถวายกองบุญข้าวสารโดยมีกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรดาเนีย กัลยาณมิตรจัสตินเจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญธรรมทูต โดยมีกัลยาณมิตรพรณีมณีเพชร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา และพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร สังวร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำอธิษฐานจิตและกล่าวสัมโมทนียกถา ก่อนที่พระอาจารย์ขันชัยชยวังโส จะได้แสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับ และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ภายในงานพระมหาวีรวุฒิอมโร ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรประภาพร คาเดรอน กัลยาณมิตรภูลศรีด่านวณิช และกัลยาณมิตรสมพัฒน์ กลอสเบิร์ก เป็นประธานนำกล่าวคำทอดผ้าบังสุกุล ส่วนกัลยาณมิตรวิบูลย์ใจเด็ดเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทอดผ้าบังสุกุลหน้าท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจันทราเหล่าหสุพิษและกัลยาณมิตรวันทวินสุบันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนและกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต ต่อด้วยพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรภูลศรีด่านวณิชกัลยาณมิตรวันเฉลิมอันเปิด กัลยาณมิตรประภาพรกัลยาณมิตรอเลนคาเดรอนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรปราณีโควินและครอบครัวเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น สำหรับกิจกรรมเริ่มด้วยชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรมในวันนี้ก่อนที่พระอาจารย์จะได้ให้ธรรมะเทคนิคการปฏิบัติธรรมและรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ทั้งยังได้ให้ธรรมะเรื่องการวางใจ การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เรามองโลกตามความเป็นจริงและได้ให้เทคนิคการนั่งสมาธิในหัวข้อ ให้เราพอใจในทุกประสบการณ์ การปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งได้ตอบคำถามข้อสงสัยในการฝึกสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมเป่าดวงแก้วสร้างดวงธรรมและร่วมกิจกรรมพิเศษเดินป่าเก็บอารมณ์สบายสร้างบรรยากาศรอบตัวให้สบายซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมต่างประทับใจ และได้ข้อคิดดีๆเพื่อเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิตและการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดจำนวน 20 กว่าท่านค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆข่าวสารกิจกรรมงานบุญในต่างแดนด้วยนะคะ และในวันนี้ค่ะ BOON NEWS ก็มี top 10 ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับ top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ top 10 ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 5 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 17 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 12 อันดับที่ 7 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 อันดับที่ 10 นครหลวง 7 ค่ะ ส่วน top 10 ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 2 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 3 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่ 4 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 5 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 6 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 7 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 8 จังหวัดตราด อันดับที่ 9 จังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับที่ 10 จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันธรรมชัย ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ซึ่งพิธีกรรมงานบุญนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ภาคเช้า โดยผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม จากนั้นในภาคบ่ายจะมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐิน ครั้งที่ 1 และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชลูกนิมิต มหาสมบัติ เพื่ออัญเชิญ ประกอบพิธีประดิษฐาน ลูกนิมิต ผูกสีมา สถาปนาอุโบสถ 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดพระธรรมกาย นิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา วัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษ และวัดพระธรรมกายโทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น ส่วนพิธีในภาคค่ำ ณ มหารัตนวิหารคต จะมีพิธีจุดประทีป และพิธีฉลองชัย ชิตังเม สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ที่ยอดสวด 5,627,272,727 จบ เนื่องในวันธรรมชัยค่ะ สอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมไปได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และขอเชิญท่านชายนะคะที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 3,000 รูป อบรมระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยจะเข้าอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 และโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก รวมใจทำสมาธิ 1 ล้านคน เพื่อสร้างสันติภาพโลก ด้วยการเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันนั่งสมาธิ และแผ่สันติสุขภายในจากสมาธิ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้เกิดสันติภาพโลก และร่วมใจเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย 1 ล้านคน สร้างสถิติโลกกับ Guinness World Record โดยสามารถร่วมลงชื่อและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ meditationforpeace.net ค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายค่ะ ที่ @ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาแอปพลิเคชัน LINE โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BOON NEWS ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้นะคะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ทะทางมิตานิ คันทติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ